สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa
ผู้ทรงอิทธิพลที่แท้จริงไม่แบ่งใคร ลิซ่าความดังไม่แบ่งใครเลยนะ ระดับ K-pop มีใครสู้เธอได้ ตอนนี้เธออยู่ในระดับโลกแล้ว ลิซ่าติด top ผู้ทรงอิทธิพลบนแพลตฟอร์ม Instagram ทั่วโลก ในแบบที่ไม่แบ่งหมวดหมู่ ย้ำนะคะแบบไม่แบ่งหมวดหมู่ และไม่แบ่งประเทศด้วยค่ะ ลิซ่าได้ติด top แปด ผู้ทรงอิทธิพลประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ LISAblackpink ติดลำดับที่ แปด ลำดับที่ เจ็ด Kendall Jenner ลำดับที่ หก Kylie Jenner ลำดับที่ ห้า Ariana Grande ลำดับที่ สี่ Leo Messi ลำดับที่ สาม Selena Gomez ลำดับที่ สอง Taylor Swift ลำดับที่ หนึ่ง Cristiano Ronaldo ซึ่งถือได้ว่าลิซ่าอยู่ระดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว หรือใครจะกล้าเถียง เพราะแต่ละคนที่ติด top อินสตาแกรมอยู่อันดับต้นๆของโลก ซึ่งลิซ่าก็ก้าวข้ามระดับ K-pop โดยสิ้นเชิงซึ่งในวงการ K-pop ยังไม่มีใครสามารถทำได้ มาต่อกันที่หนังสือฝรั่งเศสกำลังจะทำนวนิยาย หนังสือ K-pop โดยจะทำนวนิยายเป็นภาษาฝรั่งเศส เป็นเล่มแรกที่จะทำที่จะนำเสนอเรื่องราวของลิซ่าแบล็คพิงค์โดยเน้นเรื่องราวของลิซ่าเป็นส่วนสำคัญ หลังจากได้ข่าวนี้ ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ทั้งในประเทศจีนและเกาหลีและเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นหัวข้อที่มาแรงมากทั้งในจีนและเกาหลีใต้ ซึ่งขึ้นเทรนด์เป็นอันดับที่หนึ่งทางจีนและเกาหลีใต้ในจีนมีผู้คนมากดไลค์เป็นจำนวนมาก มีผู้กดไลค์มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน ครั้งเลยทีเดียว และผู้คนมีการส่วนร่วมในหัวข้อนี้ถึง สองร้อยยี่สิบ ล้านครั้ง ถึงแม้ตอนนี้ลิซ่ายังไม่มีผลงานในจีนและเกาหลี แต่ผู้คนก็สนใจเป็นอย่างมาก และมีคนสนใจเรื่องราวลิซ่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นับว่ามีข่าวดีในหลายๆเรื่อง กับเรื่องราวของลิซ่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ตั้งแต่เริ่มต้นปีถึงตอนนี้กระแสลิซ่ายังไม่เคยลดลงเลย
ล่าสุดลิซ่าได้อัปเดตใน ไอ จี Story ประกาศ Coming soon บลิงลิลลี่ตั้งตารอเลยว่าลิซ่าจะเซอร์ไพรส์อะไร หรือว่าลิลลี่ฟินกำลังจะ comeback ตื่นเต้นรอเลยพวกเรา
เป็นการปักโปสเตอร์ที่เร็วมาก Coming soon วันนี้ พรุ่งนี้ลงเลย ลิซ่าปักลงวันที่ แปด เดือนนี้ไม่ต้องให้แฟนๆรอนาน ทันใจสุดๆ เป็นการปักโปสแบบมิติใหม่ รวดเร็วถูกใจแฟนๆ พรุ่งนี้เจอกันพวกเราไม่ว่างานอะไรพร้อมสนับสนุนเสมอ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ